การกุศลเพื่อนำรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยครับ
โดยมีศิลปินนักร้องร่วมเดินพรมแดงอย่างคับคั่งนะคะนำทีมโดย 4 พิธีกรรายการ 4 โพธิ์ดำค่ะ อย่างแก้มวิชญานีนี่ออกมาแล้วสวยงามมากกันนภัทรค่ะ
ครับ
ออกมาทีละคนเลยนะเปิดตัว
หล่อคมเข้ม
โดมจารุวัฒน์ก็มา
หล่อกลมๆอ๋อ
คมเข้ม และปิดท้ายตั้มวราวุธนะคะ
ครับ
นี่เมื่อวานคุณตั้มเขาบอกว่าได้ชุดดีชีวิตก็ดีแล้วก็มีน้องๆจากเวทีเดอะสตาร์นะคะ มาอย่างคับคั่ง นี่แล้วก็ยังมีของทีมนักแสดง
ใช่แล้วนะฮะ
Exact ด้วยค่ะ
ครับ
แต่ละคนเนี่ยเรียกว่าแต่งกายกันมาเฉิดฉายบนพรมแดงราวกับซูเปอร์สตาร์แบบอินเตอร์กันเลยทีเดียว
นี่หนึ่งสิงโตก็มานะฮะ
ค่ะ
นี่น้องซีดีนะครับรวมไปถึงนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยนะครับอย่างพี่ชาคริตแย้มนามนะครับควงคู่มากับนางเอกน้องใหม่คุณอ้อมการพิชชาพร้อมด้วยนักแสดงร่วมเรื่องนะฮะก็ขอมาแย้มถึงฉากอีโรติกที่เปรียบเสมือนเปลือกจะพาคุณผู้ชมเนี่ยกระเทาะเข้าไปสัมผัสถึงแก่นของเรื่องนี้ครับ
ซีดี
ผมว่า erotic ครั้งนี้คือแน่นอนทุกคนดูออกมาก็คงจะต้องหนีไม่พ้นกับการที่จะพูดถึงเรื่องของ erotic ที่เกิดขึ้น แต่ว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นว่า erotic ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจาก subconscious หรือที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกของมนุษย์ แต่ละคนแต่ละรูปแบบ ซึ่งพวกเราทุกคนก็เล่นมารับบทเป็นตัวแทนของ มนุษย์แต่ละแบบมันก็ทำให้เกิดความรักความโลภความหลงความเสียดายความต้องการความโหยหา ซึ่งนั่นก็เป็น จุดที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆ และก็ความหายนะได้
สำหรับอ้อมคิดว่า สติค่ะ ก่อนที่เราจะคิดก่อนที่เราจะทำอะไร ก็ต้องคิดทบทวนให้เยอะๆนะคะ แล้วก็มีสติว่าสิ่งที่ทำนั้นดีหรือไม่ดี แล้วก็คิดถึงผลกระทบด้วยค่ะเราทุกคนทำงานกันหนักนะคะ แล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ เข้าฉาย 17 กันยายนนี้แล้วค่ะ
ครับผม
ภาพยนตร์นะครับเช่นการแสดงชุดกันและกันที่ได้คุณมาริโอเมาเรอร์นะฮะ
ค่ะ ว้าว
มาร่วมขับร้องเป็นแขกรับเชิญพิเศษด้วย
ตามมาด้วย 2 บทเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยนะคะ อย่างเพลงรู้กันแค่ 2 คนนี่เพลงนี้แหละค่ะที่ขับร้องโดยหนุ่มฮัทจิรวิทย์นะคะ
ครับ อ้าวโห ฮะ
นอกจากนี้ยังมีดิวอรุณพงศ์ดิวณัฐพงศ์และซีดีกันทีนะคะ มาร่วมออกลีลาด้วยเหมือนบอยแบนด์ไหมล่ะคะดูสิ
โอ้นี่มันบอยแบนด์ชัดๆ
สุดๆไปเลยแล้วใส่สูทเท่มาก
นานๆเราจะเห็นบางคนได้เต้นแบบนี้นะฮะก่อนจะปิดท้ายด้วยเพลงลาวคำหอมนะครับเพลงไทยเดิมที่นำมาทำดนตรีใหม่แล้วก็ได้เสียงร้องคุณภาพของคุณรัตเกล้าอมรดิตและฮัตจิรวิทย์ที่ทำให้เพลงนี้เป็นเพลงที่ดูร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นครับ